สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลก มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อรีวิวของ สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่นติดตามการรีวิวของก็คือสิถ่าเบิ่งอยู่นะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยก็เป็นบ่สำบายบัดหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้เป็นบ่สำบายมื้อหนึ่ง มื้อวานนี้ก็ครึมๆ พี่น้อง มื้อวานนี้ครึมๆ แต่ว่าฝนบ่ตกดอก แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแล้วก็ฝนตกแต่เช้าเนาะ มื้อวานนี้หลังจากไปซื้อของ car boot sale แล้ว เว้าสู่กันฟังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งรีวิวของคุยกันซะก่อน <laughs> บัดนี้อันมื้อวานนี้หลังจากสิไปซื้อของแล้วก็พากันไปเบิ่งตู้เนาะ ตู้หรือว่า slide wardrobe เนาะ sliding wardrobe เป็นตู้แบบเลื่อนนะพี่น้อง เขาสิมาเฮ็ดหม่องเฮ็ดครัวน่ะนะ ว่าซั่นซะ เฮ็ดครัว แล้วก็สิมาเฮ็ดเป็นตู้ปิดหม่องซักผ้า แล้วก็เฮ็ดตู้ต่างหาก แล้วก็จะเอาตู้เย็นอันหนึ่งน่ะออกมา หรือว่าสิไปขาย ตอนนี้ยังบ่ขายดอก แต่ว่ามีแผนสิเอาไปขายน่ะนะพี่น้องเนาะ ตู้เย็นอีกอันหนึ่ง แล้วก็สิเก็บไว้อันหนึ่ง แล้วก็สิเฮ็ดตู้ใส่เนาะ เฮ็ดตู้ก่อน ก่อนสิไปเฮ็ดครัว เพราะว่าถ้าเฮาไปเฮ็ดครัว เฮาบ่มีหม่องใส่ของ มันสิยากหั้นนะ ก็เลยเฮ็ดตู้ตัวนี้ก่อน แล้วก็เอาของที่เฮารื้อออกมาจากไอ้ตู้ที่เฮาสิเฮ็ดน่ะ เอามาใส่ตู้นี้ไว้จั่งซี้นะ ก็ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่เชสฟิลด์มื้อวานนี้ <laughs> ทั้งไปทั้งหลงอยู่ว่ะ ไปแบบไปกับ Google Map นั่นนะ satellite Google Map อยู่ในโทรศัพท์เนาะ ก็ไปตั้งแต่ออกจากบ้านติดไอ้บ่าย 2 บ่พี่น้อง บ่แม่นบ่าย 2 ออกจาก car boot sale ว่าซั่นซะ เกือบบ่าย 2 เนาะ ขี่รถไปฮอดก็บ่าย 3 พอดีเนาะ บ่าย 3 กว่าๆ จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นทางที่เฮาไปน่ะ มันบ่แม่นทาง มันเป็นทางมอเตอร์เวย์น่ะนะพี่น้อง มันจะออกฮอดจังชัน 34 ผัดไปออก 32 ก็ขี่วนอยู่หั่นล่ะ บัดนี้กว่าสิมาอัน ไอ้ไปลงหม่องมอเตอร์เวย์ใหม่ จั่งสิไปอันจังชัน 34 น่ะ ก็เลี้ยวออกไปหน่อยหนึ่งก็ฮอดไอ้อิหยังล่ะ เขาเอิ้นไอเคียเนาะ อยู่นี่เขาเอิ้นไอเคีย ไอเคียเนาะ แต่ว่าอยู่ประเทศอื่นเขาเอิ้นอีเกีย อยู่ประเทศไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นอิหยัง อีเกีย ไอเกีย ไอเคียเนาะ อยู่นี่เขาเอิ้นไอเคีย นั่นล่ะ ก็ไปเบิ่งร้านก็ใหญ่พี่น้อง ผู้ใดอันสิซื้ออันตู้แบบเลื่อนได้ก็บ่แพงพี่น้อง ประมาณ 700-800 ก็มีแหม 700-800 หรือว่ามันมีหลายน่ะนะพี่น้อง ไปเลือกเอาแล้วแต่เนาะ แต่ว่าสำหรับพ่อน้องเจสสิก้า ลาวไปซื้อเฉพาะฝามันซื่อๆ เนาะ ลาวไปเบิ่งแล้วพวกตู้พวกหยังมันแบบว่าคุณภาพมันเป็นแบบไม้อัดน่ะนะพี่น้อง มันดูสวยงามก็จริง แต่ว่ามันบ่แม่นไม้แท้เนาะ คือคันสังเกตเบิ่งบ้านข้อยสิมีแต่ไม้แท้เนาะ มีแต่ไม้โอ๊ก มีแต่ไม้แบบบ่นิยมที่เป็นของ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ ไม้อัดน่ะนะพี่น้อง มีไม้อัดอยู่ตู้อยู่เทิงเฮือนสีขาวกับอยู่ห้องเจสสิก้า นอกนั้นก็เป็นตู้ไม้เบิดซะส่วนมากเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นตู้ไม้ตู้หยังนี่มันสิใช้ได้โดนกว่ากันน่ะนะ แต่ว่าเป็นไม้อัดถืกน้ำถืกหยังแหน่มันก็พองจั่งซี้นะ รักษายากเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะก็เป็นการทำงานทำการของข้อย เป็นหยังข้อยคือยุ่งแท้เนาะ ไอ้ลางเทื่อคอมเมนต์ก็ไปตอบช้าช้ายายสุพรรณ <laughs> คอมเมนต์ก็ไปตอบช้า มันบ่ค่อยได้มีเวลาได้มาจั่งซี้เนาะ กลางเช้ามาก็ยากนำลูก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ไป ไอ้จั่งซี้เนาะ นั่นล่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งรีวิวก่อนจั่งคุยกันต่อเนาะ หลังๆ คลิปจะสิคุยต่อพี่น้อง เดี๋ยวมันคนสิถาเบิ่งเพิ่นสิจ่มเนาะ เอามาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าซื้ออีหยังมาแหน่ อันนี้ข้อยก็ซื้อเป็นพีระมิดเนาะ อันนี้เป็นอียิปต์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นไอ้ของอียิปต์เนาะ เป็นพีระมิด อิหยังเป็นพีระมิด เป็นอีหยังจั่งซี้นะ บ่ พีระมิด เป็นหวัดนำเด้อเดี๋ยวนี้ โอ๊ย ปวดหัว มาฮอดบ้านปวดหัว บ่เป็นตาอยู่หยังว่า นี่ก็เป็นพีระมิดเนาะ ได้มาสามอันพี่น้อง ต่อมาก็เป็นช้าง ตอนแรกข้อยซื้อช้างมาเพิ่นก็มาจ่มเด้ เพิ่นว่า โอ๊ย เธอจะซื้อแบบนี้มาอีกเด้อ เพิ่นว่า มันเป็น soapstone เพิ่นว่า soapstone อีหยังล่ะ บ่ฮู้ว่า soapstone เป็นคล้ายๆ เป็นหิน หินบ่แข็งอะนะพี่น้อง เป็นหินแบบหินอ่อนนะ สิเป็นหินอ่อนน่ะนะพี่น้อง เป็น soapstone เนาะ ตัวนี้เป็นเขียวๆ ข้อยก็เห็นมันแปลกๆ ดี ข้อยก็เลยซื้อนะ แล้วว่ามันเป็น soapstone เพิ่นว่า คันมันเป็นชิปๆ แบบนี้เพิ่นว่า คันมันเป็นหินอีหลี มันสิเป็นหินแบบจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ หินอีหลี อันนี้เป็นไม้ ไม้ที่มันไอ้ ไม้ฟอสซิลน่ะนะพี่น้อง เห็นบ่ คันเฮาเบิ่งจั่งซี้ มันสิเป็นลาย ลายของไม้ ลายไม้จั่งซี้แม่นบ่ บัดนี้เขาก็เอามาใส แล้วเขาก็มาทาสแลกให้มันลงเงาอะนะพี่น้อง เห็นบ่ มันต้องมา มันทาสแลก คันเฮาใสซื่อๆ คันเฮาบ่ลงสแลก มันสิบ่เห็นเป็นลายนะพี่น้อง ลาวซื้อมา อัน ข้อยเห็นนั่นล่ะ ข้อยเป็นคนเห็น ข้อยก็เลยบอกพ่อน้องเจสสิก้าซื้อสอง ราคาเขาติดไว้ 2 ปอนด์ บ่ฮู้ว่าลาวต่อเขาบ่ บาดเทื่อนี่ก็ได้เป็นพวงกุญแจของ BMW ข้อยมักๆ เด้พี่น้อง รถ BMW นี่รถในฝันเลย <laughs> แต่ว่ามาคิดเบิ่ง คันสมมุติว่าข้อยขับรถเป็น ข้อยสิซื้อรถ ข้อยซื้อรถอีหลี ข้อยก็บ่ซื้อรถ BM ดอก เพราะว่าอะไหล่มันสิแพงอะนะ เวลาไปซ่อมไปหยังมันสิแพงอะนะ เวลาเราไปซ่อม ปกติแล้วคันเป็นรถโตโยต้า อันมาสด้าอิหยัง หรือว่าอิหยังยี่ห้ออื่น มันอาจสิประมาณ 200-300 คันเป็นยี่ห้อแพงๆ หรือว่าเป็นเบนซ์ เป็นรถ BMW นี่มันก็สิเป็น 500 600 พู้นนะ เพราะว่าอะไหล่มันสิแพงกว่ากันเนาะพี่น้อง อันนี้ในความคิดของข้อยเด้นี่ <laughs> เป็นพวกล้อพวกหยังคือกันน่ะนะ นั่นล่ะ ก็เป็นหลายพี่น้องซื้อมา มันจะเป็นคอลเลกชันเนาะ เขาเอิ้นว่า BMW Collection น่ะนะ เขาจะมีเก็บสะสมเป็นเลข เลข 3 เลข 7 เลข 5 เลข 4 อิหยังจั่งซี้เนาะ ไอ้คนที่ลาวซื้อไว้นี่ ลาวเป็นคนสะสมอะนะ สะสมไอ้พวงกุญแจ งามๆ เลยพี่น้อง งามดีแหม เบิ่ง แหม งามๆ <laughs> รถในฝันเลยนะเนี่ย คันรวยๆ สิซื้ออยู่บ่จัก ให้รวยก่อน <laughs> ถืกรางวัลที่ 1 ก่อนพี่น้อง นั่นล่ะเนาะ ก็หลายพี่น้อง แล้วซื้อแล้วมาหลายอยู่ บัดนี้ก็ต่อมาก็เป็นช้าง อันนี้เป็นเหล็ก จักข้อยรีวิวอีหยังแหน่ล่ะนี่ เอาไว้ตรงนี้ บัดนี้ก็เป็นหมา หมาก็เป็นเหล็กพี่น้อง เฮาก็สิสะสมจั่งซี้ล่ะเบิ่งพี่น้อง เป็นของเล็กๆ น้อยๆ ตั้งไว้นำตรงหน้าต่างไปจั่งซี้นะ พวกเขาเก็บเขาก็เก็บอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ต่อมาก็เอาอีหยังก่อนหือ เอาหินนี่ล่ะ ต่อมาก็เป็นหิน อันนี้เป็นหินสีฟ้าพี่น้อง ข้างหลังมันสิเป็นแบบจั่งซี้ มันสิเป็นหินกลมๆ หินมาจากดาวอังคาร <laughs> เห็นบ่ ทางหลังก็สิเป็นหิน บัดนี้ก็อันหมู่นี้ มันก็สิเป็น ข้อยบ่แน่ใจเด้อพี่น้องว่ามันเป็นสีฟ้าบ่ เพราะว่าข้อยเห็น ถ้าเป็นหินแบบนี้ มันสิมีทั้งสีฟ้า สีชมพูเนาะ ที่ข้อยเอามารีวิวน่ะ มันมีหลายสีเลย สีขาวก็มี ข้อยบ่แน่ใจว่าเขาเอามาทาสีหรือว่ามันเป็นสีแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าใน มันก็สวยงามนะพี่น้อง เป็นหินหนักๆ ข้อยซื้อมาอันละ 50p เนาะ สองอันก็ 1 ปอนด์ หนักๆ <laughs> เวลาซื้อของหนักๆ นี่คิดยาก คิดยาก เพราะว่าเราจะถือย่างอ้อมตลาดนะ ซ้ำสิซื้อแล้วซี้นะ บัดเทื่อนี้ต่อมาก็เป็นนาฬิกา นาฬิกาก็ซื้อมาอันละ 1 ปอนด์ โอ้ย บ่แม่น ข้อยซื้อมา มีตัวหนึ่ง 4 ปอนด์ 3 ปอนด์ ตัวใดวะ มีอยู่ตัวหนึ่ง 3 ปอนด์พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ข้อยซื้อมาอันละปอนด์เนาะ อันนี้เป็นซาคอนด้า อันนี้ก็เป็นไทม์แม็ก ไทม์แม็ก แล้วก็ตัวนี้อีหยังนี่ ลาเหล็ก ลาเหล็กนี่ล่ะพี่น้อง 1 ปอนด์ อันละ 1 ปอนด์ แล้วก็ส่วนมากเราสิซื้อของมื้อนี้ คันสมมุติว่าเป็นของแบบ ข้อยจะซื้อจะเป็นพวกหินเนาะ กระเป๋าที่ข้อยนิยมซื้อ เป็นพวก เป็นทอง เป็นเงิน พวกจิวเวลรี่นี่ข้อยสิเป็นคนซื้อ เพราะว่าข้อยซื้ออย่างอื่นมาแล้ว ลาวบ่ถูกใจนะ ข้อยก็เลยบ่ค่อยซื้อ ให้ลาวซื้ออย่างอื่น ข้อยก็สิโฟกัสไปหม่องม่วนนี่เนาะ เป็นน้ำหอม เป็นอิหยังจั่งซี้นะ ที่เป็นยี่ห้อที่เป็นข้อยเคยซื้อ ข้อยจั่งซื้อนะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นกระเป๋าแรดลี่เนาะ นี่ล่ะสิ่งแรกที่ข้อยซื้อวันเสาร์นะ กระเป๋าตังแรดลี่ ข้อยซื้อมา 3 ปอนด์ ไปต่อเขาก็บ่ให้เด้ มันสิมีแนวใส่โทรศัพท์ ข้อยเคยซื้อแนวใส่โทรศัพท์มาให้ลาว ลาวก็จ่ม <laughs> ลาวก็จ่ม ข้อยก็เลยบ่ซื้อเนาะ อันละ 2 ปอนด์ อันนี้ 3 ปอนด์ แล้วก็มีใส่พาสปอร์ตเนาะ เป็นไอ้แนวใส่พาสปอร์ตนั่นก็ซื้อ 2 ปอนด์ แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ซื้อเนาะ อันนี้ก็แรดลี่เนาะ 3 ปอนด์ 3 ปอนด์อันนี้ บัดนี้ก็ <coughs> ตะเกียง อันนี้ตะเกียงไอ้ ตะเกียงที่เขาใส่ในไอ้ถ่านหินน่ะ ขุดถ่านหินเนาะ ข้อยก็เว้าดูๆ พี่น้อง สำหรับไอ้คนที่เบิ่งข้อยประจำก็สิฮู้อยู่เนาะว่ามันคืออิหยัง แต่ว่าเขาเว้าดู เพราะว่าบางคนเขาก็เพิ่งเข้ามาเบิ่งหั้นนะ ก็ยังบ่ฮู้ว่าตะเกียงแบบนี้มันใช้สำหรับขุดถ่านหินอยู่ในอุโมงค์ ว่าอยู่ในไอ้เหมืองจั่งซี้เนาะ เขาขุดเข้าไปเลิกๆ อยู่ใต้หม่องบ่มีอากาศอิหยังจั่งซี้ มันก็สิบ่ดับ เพราะว่ามันเป็นที่เขาออกแบบมาให้ใช้ในการขุดถ่านหินน่ะนะพี่น้อง นี่ล่ะ ลาวซื้อมา 30 ปอนด์พี่น้อง 30 ปอนด์ ลาวว่าลาวสิไปขาย 40 ปอนด์ แต่ว่าถ้าเฮาไปขายในตลาด 40 ปอนด์ เขาก็ซื้อแม่นบ่ แต่ว่าคันไปขายอยู่ในไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ อันแอนติกน่ะ เขาติดไว้ 80 ปอนด์ 90 ปอนด์ 120 ปอนด์ ประมาณเนาะ แล้วแต่แบบมันพี่น้อง ก็มีคนซื้ออยู่เด้ เพราะว่ามีคนสะสมพี่น้อง ต่อมาก็เป็นกล่องใส่ของเนาะ อันนี้ลาวซื้อมา 1 ปอนด์ ข้อยรีวิวเบิดแล้วบ่ฮึ อ๋อ ยังน้ำหอม บัดนี้ก็เป็นน้ำหอมบลูเบอร์รี่ น้ำหอมนี่ลาวเป็นคนซื้อ แต่ว่าข้อยเป็นคนหามาให้ลาวไปนำกันน่ะนะ มื้อนี้ไปนำกัน หามาให้ลาว ก็ให้ลาวเป็นคนจ่ายเงินน่ะนะ เป็นคนถามแล้วก็เป็นคนจ่ายเงินเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำหอมเวอร์ซาเช่ เวอร์ซาเช่นี่ก็เต็มอยู่พี่น้อง เต็มอยู่ เห็นบ่ บ่แน่ใจว่าลาวซื้อมา 2 ปอนด์หรือว่า 3 ปอนด์ต่อขวด แต่ก็บ่เกินนี่ล่ะพี่น้อง บ่เกินนี่ ต่อมากะ อู้ย โชคดีพี่น้อง มื้อนี้ได้ไมเคิล ไมเคิลคอร์ส ไมเคิลคอร์สเพิ่นนี่ ไมเคิลคอร์สนี่ล่ะ Wonderful บัดนี้ Wanderlust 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 หรือ Wanderlust ตัวนี้เนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ใหม่ใหม่เอี่ยมกิ๊กอยู่พี่น้อง <laughs> นำเสนอแฮงตัวนี้ นำเสนอมากเบิ่ง เต็มอยู่เบิ่ง เขาเจ้าบ่ใส่ หอมบ่ หอมอยู่ ข้อยเลย ข้อยลองฉีดไปจอดหนึ่งแล้วข้อยว่า โอ้ย ฉันขอเอามาใส่ได้บ่ ของข้อยก็มันก็มีเหลือหลายอยู่เด้พี่น้อง ตัวอันพวกไอ้พ่อน้องเจสสิก้าซื้อมาให้ข้อยนะก็ยังเหลือยังบ่แกะอยู่ก็มีนะ ข้อยก็เลยเอาไปขายดีกว่านะพี่น้อง ถ้าของข้อยเบิดข้อยก็สิเอาไว้อยู่ดอก แต่ว่ามันเอาไว้หลายมันก็ซ้ำนั่นนะ ไปขายเอาเงินดีกว่าจั่งซี้นะ นั่นล่ะก็ของที่ก็ได้มาก็ม่วนจั่งซี้ล่ะ ก็เป็นพวงกุญแจ เป็นถ้วย เป็นสมุด เป็นไอ้ซีดี เป็นดีวีดี อิหยังจั่งซี้เนาะ แล้วข้อยก็โชคดีมื้อวานนี้ <coughs> เจ็บคอพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเมาส์ เมื่อวานข้อยไปซื้ออัน เขาเอิ้นว่าหยังหนอ เป็นน้ำยาน่ะนะ ที่เขาเติมอยู่ในอันปรินเตอร์น่ะนะพี่น้อง ปกติแล้วกล่องหนึ่งบ่ฮู้ ตอนนี้ลาวเอาไปไว้ไสล่ะ ลาวบ่ได้เอามาขาย ลาวบ่ได้เอาไปขายนะ ลาวก็เลยบ่ได้เอามาไว้หม่องนี้ ข้อยซื้อมาสองอัน ปกติแล้วอันละ 30 ปอนด์ ข้อยซื้อมาสองอันน่ะ 4 ปอนด์ โชคดีแฮงพี่น้อง เพราะว่ามันได้ซื้อแป๊บ แป๊บเดียว แป๊บ คล้ายๆ ว่าอัน ปริ้นคราวเดียวมันก็เบิดน่ะนะ น้ำยามันน่ะ น้ำยาปริ้นน่ะนะ หมึกมันน่ะนะพี่น้อง หมึกมันน่ะ มันแพงว่าซั่นซะ ตัวปริ้นน่ะ 20 30 ปอนด์หนึ่ง <laughs> ซื่อๆ น่ะนะพี่น้อง แต่ว่าน้ำยามัน ถ้ามันเบิดก็ 20 ปอนด์ 30 ปอนด์ 25 ปอนด์ แล้วแต่ไซส์น้อยไซส์ใหญ่ที่มันมีอยู่ในหมึกมันเนาะ พอดีมื้อวานข้อยก็ได้โชคดี ข้อยซื้อมาสองอัน 4 ปอนด์ จั่งซี้ล่ะ ข้อดีของคาร์บูทเซลพี่น้อง เพิ่นว่า เขาบ่ฮู้เลยติว่ามันแพง <laughs> เอา คันเขาฮู้มันก็ดีตั๊ว ก็ได้ไปซื้อของถูก ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้นะพี่น้อง ก็อันเว้ากันก็หัวกันจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ก็สิ่งที่ได้มาก็จั่งซี้ล่ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ก่อนสิอันไปก็สิเว้าเรื่องสถานการณ์ตอนนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้แมทธิวปกติแล้วสิไป เขาเอิ้นว่าหยังนะ สิไปอันแข่งกีฬา แต่ว่าเขายกเลิกนะพี่น้อง เขายกเลิก แล้วก็ให้ผู้เฒ่าอยู่แต่ในบ้าน บ่ให้ผู้เฒ่าออกไปไส <laughs> ห้ามออกไปช้อปปิ้ง ห้ามออกไปนั่นไปนี่ ห้ามออกไปแบบว่าผู้เฒ่า ค่ะ สมมุติว่าเป็นโรคอันนี้ละ โรคผีบ้านี่ <laughs> โรคผีบ้านี่ อัน ค่ะ ติดเชื้อติดหยังมา มันอันตราย คือว่าเขาบ่มีภูมิคุ้มกันนะ เขาเฒ่าแล้ว ก็ให้ผู้เฒ่าอยู่ในบ้าน แล้วก็เด็ก คนธรรมดาก็สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ เขาใส่หน้ากากหน้าแกกบ่ อยู่นี่บ่มีพี่น้อง ข้อยบ่ทันเห็นไผใส่อยู่ โอ้ เมื่อวานข้อยไปเชสฟิลด์เนาะ ไปเชสฟิลด์ ไปอันซื้อ <coughs> ไปเบิ่งตู้น่ะ ข้อยเห็นคนจีนใส่อยู่สองคน ผัวเมีย เขาเจ้าก็ใส่อยู่สองคน เขาเป็นคนฝรั่งหรือคนอังกฤษแท้ๆ เขาบ่ใส่พี่น้อง เขาแนะนำให้ล้างมือ เพราะว่าถ้าเราไปจับหยังมาจั่งซี้ <coughs> ถ้าเรามาจับหน้าจับตาเราจั่งซี้ มันก็สิเชื้อโรคเข้าในร่างกาย เขาก็แนะนำให้ล้างมือ ล้างมือเป็นหลักเลย ล้างมือเป็นหลัก ให้ย่างกัน 5 เมตร <laughs> แบบให้ย่างไกลๆ กันว่าซั่นซะ แต่ข้อยไปตลาดคาร์บูทเซลมันก็ย่างไกลกันบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นตลาดแม่นบ่ มันก็ต้องได้ย่างไกลๆ กัน เลือกของก็แย่งกันเลือกจั่งซี้ คันสมมุติว่าเจอดีๆ แม่นบ่ล่ะเนาะ ก็ <coughs> อยู่ห่างๆ กัน แล้วก็ผู้เฒ่าให้อยู่บ้านจั่งซี้เนาะ ของซูเปอร์มาร์เก็ตบางหม่องก็ของขาดสต็อกเนาะ คันสมมุติว่าแถวหม่องข้อยอยู่ก็ถือว่าดีอยู่ มันบ่เมืองใหญ่นะพี่น้อง เมืองมันบ่ใหญ่ คนมันก็เลยบ่หลาย คันสิหลายแหน่ก็อยู่ลินคอล์นเนาะ คนหลายๆ หมู่บ้านก็ไป ของข้อยสามารถไปลินคอล์นได้ ไปเกรนบราได้จั่งซี้เนาะ ไปสกันโตบได้ มันก็เลย หม่องข้อยอยู่มันก็เลยเป็นเมืองบ่ใหญ่ปานใด มันก็เลยบ่ค่อยขาดตลาดปานใด ก็ขาดเป็นบางอย่างจั่งซี้เนาะ หรือว่าเป็น Co-op เนาะ หรือว่าร้าน คันเป็น คือบ้านเฮาเอิ้นก็คล้ายๆ เซเว่นอีเลฟเว่น มื้อวานข้อยไปร้านเซเว่น ไป Co-op เนาะ เอิ้นง่ายๆ คือเอิ้น Co-op นั่นล่ะ ข้อยเอิ้น Co-op แต่คันเอิ้นภาษาฝรั่งมันก็สิเป็น Co-op Co-op จั่งประมาณนี้นะพี่น้อง กับมีทิชชู่ มีอิหยังก็ปกติเต็ม ของเต็มสต็อก ที่เป็นร้านสะดวกซื้ออยู่แถวหมู่บ้านข้อยอยู่ก็เต็ม เต็มอยู่ ก็ถือว่าปกติในระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าพวกข้อยก็บ่ค่อยตื่นเต้นปานใด เพราะว่าข้อยกับสามีตื่นเต้นมาแล้ว ผ่านมาแล้วนะ ข้อยก็ซื้อของกักตุนมา บ่ได้แบบว่าไปแย่งกันซื้อคือตอนนี้เนาะ กระดาษทิชชู่ก็มีพอสมควร ก็บ่ได้ว่าเอามาตุนไว้จนหลวงหลายปานใดอิหยังจั่งซี้นะ ก็มีพอสมควร แล้วก็เป็นเนื้อเป็นหยังก็มีพอสมควร ก็บ่ได้มีแบบหลายจนว่าอิหยัง เพราะว่าก็บ่ได้มีเงินหลายไปซื้อหลายนะ ค่อยซื้อมาสะสมสะสมไว้เนาะ แล้วก็เป็นปลากระป๋องก็มีสองสามแพ็คอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็คือสิบ่เบิดปานใดเนาะ สำหรับคนติดเชื้อก็ประมาณ 1,000 กว่าล่ะตอนนี้เนาะ ข้อยเว้าแล้วว่าอาทิตย์นี้มันต้องได้ 1,000 แน่ๆ เพราะว่าข้อยกะประมาณไว้เนาะ ตอนข้อยเว้าให้แม่ย่าฟังทีแรก แล้วเขาเจ้าพากันหัวขวนข้อยพี่น้อง พากันหัวเราะเยาะข้อยว่าข้อยนั้นตื่นเต้นเกินเหตุนะ ว่าข้อยน่ะตื่นเต้นเกินเหตุ เว้าแล้วแบบ make fun น่ะนะพี่น้อง <laughs> คันแม่นเว้าภาษาอังกฤษก็ make fun make fun ข้อยน่ะแบบเว้าคุยกันแล้วก็หัวนะ ว่าข้อยน่ะตื่นเต้นอิหยังจั่งซี้เนาะ บาดเทื่อมาฮอดมื้อนี้แล้วก็ เพิ่นก็ตื่นโตเนาะ ย้านหลายกว่าข้อยอีกบัดนี้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ มาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง ก็ขอให้วิกฤตครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า เพราะว่าบ่แน่ใจว่าคลิปหน้าสิได้มารีวิวของบ่ ตลาดอาจสิถูกแคนเซิลไปหรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ